สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการ kobkero tv ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะฮะนี่ครับ ผมให้คุณผู้ชมดู บรรยากาศครับร้านค้าเยอะแยะมากมายครับ บริเวณริมถนน ที่อ่าวนางครับ นี่ครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่อ่าวนางนะฮะชมวิวสวยๆกันครับ นี่ครับ อ่าวนางครับ ชื่อที่มีเป็นที่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกระบี่ครับอ่าวนางครับ นี่ครับมีฝรั่ง นอนเล่นฮะ นี่ครับ บรรยากาศอ่าวนางครับ นี่ครับผม kobkero tv ครับ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูวิวหลายๆมุมนะฮะ นี่ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินลงมาดูวิวนะฮะ บริเวณอ่าวนางครับ อีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่หาดนพรัตน์ธารานะครับแต่ว่าตอนนี้ขอ ถ่ายบรรยากาศที่อ่าวนางให้คุณผู้ชมได้ดูเยอะๆฮะ นี่ก็ เป็นครั้งแรกครับที่ผมลงมาที่อ่าวนางครับปกติก็ เคยผ่านครับแต่ว่าไม่เคยแวะ เห็นว่า สวยดีครับ เลยถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ นี่ครับด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นครับ ถ้าคุณผู้ชมเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะฮะ แล้วเขียนว่าอ่าวนางครับก็ส่วนมากก็จะเห็นภาพนี้แหละครับ เป็นภูเขาครับนี่ครับ เป็นภูเขาหน้าผาหินครับนี่ครับ สัญลักษณ์ของอ่าวนางนะฮะ มีนักท่องเที่ยวมากมายครับนั่งชมวิวอยู่ที่อ่าวนางครับ เนี่ย บางคนก็มาถ่ายรูปนะ ก็สำหรับ คลิปอ่าวนางก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรายการ kobkero tv ครับ